สังคมแตกแยกมีความร้าวลึกทางความคิด พร้อมวอนให้เคารพความเห็นต่างทางการเมืองด้วย ชิปโฟกัสเรื่องนี้กับคุณณัฐวุฒิ กล่ำเจริญครับ
คำปราศัยของนายสุเทพเทือกสุบรรณแกนนำม็อบต่อต้านรัฐบาลอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ พยายามปลุกเร้าเรียกร้องให้คนออกมาร่วมการชุมนุมด้วยวาทกรรมม็อบคนดีซึ่งกำลังกลายเป็นคำพูดสร้างภาพความชอบธรรมให้กับฝ่ายที่เห็นตรงกันพร้อมกับผลักให้ผู้ที่เห็นต่างกลายเป็นบุคคลไม่ดี นายศิโรตม์ ค้ามไพบูลย์นักวิชาการด้านรัฐศาสตร์ระบุว่าการที่เรียกตัวเองของม็อบต่อต้านรัฐบาลที่ราชดำเนินว่าเป็นม็อบคนดีถือว่าเป็นวาทกรรมทางศีลธรรมโดยไม่สามารถพิสูจน์ได้และเป็นการสร้างข้อกล่าวหาให้ฝ่ายตรงกันข้ามดูเป็นคนไม่ดีจนสร้างความแตกแยกในสังคมการเล่นการเมืองในลักษณะนี้ของม็อบต่อต้านรัฐบาลถือว่าเป็นอันตรายโดยถือว่าเป็นภัยคุกคามซึ่งจะนำไปสู่ความรุนแรงทางการเมืองที่มากขึ้น
ผมคิดว่าจะเป็นผลเสียนะครับมากกว่าเพราะว่าในแง่ของการที่ว่าทำให้เกิดการเผชิญหน้ากันระหว่างคนสองกลุ่มเนี่ยนะฮะก็จะเป็นผลที่จะทำให้บ้านเมืองนั้นเนี่ยมีปัญหาในเรื่องความขัดแย้งเนี่ยมากขึ้นไปอีกนะครับแล้ววันนี้เนี่ยปัญหาใหญ่อันหนึ่งก็คือว่าสังคมเรานั้นแยกพื้นที่ส่วนตัวกับพื้นที่สาธารณะไม่ออกนะครับพื้นที่สาธารณะอาจจะมีความคิดเห็นแตกต่างกันนะครับอาจจะมีในเรื่องของการคิดที่ไม่ตรงกันต่างๆแต่ว่าท้ายสุดก็เรามาพัวพันกับเรื่องชีวิตส่วนตัวนะเช่นว่า อยู่ในครอบครัวเดียวกันก็เห็นแตกต่างกันนะฮะก็ทะเลาะกันเป็นเพื่อนกันก็ถ้าเห็นต่างกันไม่ได้ก็คุยกันไม่ได้เลยอะไรเงี้ยซึ่งคงแน่นอนไม่มีใครอยากให้สังคมมีสภาพอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราไม่อยากให้สังคมมีสภาพแบบนี้เราก็ต้องลดในเรื่องการใช้วาทกรรมวาทกรรมที่จะสร้างความเกลียดชัง
นายยุทธพรอิสระชัยคณบดีคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชระบุว่าการที่ม็อบต่อต้านรัฐบาลเรียกตนเองว่าม็อบคนดีคนที่ได้รับฟังจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะเป็นเรื่องที่ไม่มีตัวชี้วัดว่าอะไรดีหรือเลวนอกจากเป็นวาทกรรมที่สร้างความเสียหายให้กับฝ่ายตรงข้ามเท่านั้นนอกจากนี้อาจจะสร้างความสับสนและแตกแยกในสังคมให้เกิดขึ้นได้
คุณจะทำยังไง คุณจะอ้างว่าคุณเป็นเป็นประชาธิปไตยมากกว่าก็ไม่ได้ เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งมาจากการเลือกตั้งมาจากเสียงส่วนใหญ่ คุณจะอ้างว่าฝ่ายคุณเป็นคนซึ่งบริหารงานได้ดีกว่าก็ไม่ไม่ได้อีก เพราะว่า คุณอภิสิทธิ์หรือคุณเซฟตอนเป็นผู้นำก็ไม่ได้มีผลงานบริหารอะไร ผมคิดว่าการอ้างว่าตัวเองเป็นคนดีเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นข้ออ้างเดียวที่มันมันเหลืออยู่เพราะมันเป็นเรื่องซึ่งพิสูจน์ไม่ได้ ถ้าอ้างเรื่องประชาธิปไตยเรื่องเสียงส่วนใหญ่มันพิสูจน์ได้ ถ้าอ้างเรื่องการทำงานเรื่องประสิทธิภาพมันพิสูจน์ได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่อ้างเรื่องความเป็นคนดีเนี่ย มันพิสูจน์ไม่ได้ นะครับแล้วเมื่อมันพิสูจน์ไม่ได้มันก็คือคุณจะอ้างยังไงก็ได้ตามอำเภอใจ แล้วในขณะเดียวกันก็หมายความว่าคุณจะประณามฝ่ายตรงข้ามคุณว่าเป็นคนเลวสาดเสียเทเสียยังไงก็ได้ตามอำเภอใจ
นักวิชาการด้านรัฐศาสตร์ยังเห็นตรงกันว่า นอกจากวาทกรรมที่จะหยิบยกมาทำร้ายกันทางการเมืองแล้ว สิ่งที่ต้องระวังตามมาคือผลกระทบจากคำพูด ซึ่งเกิดจากการปราศัย เพราะคำพูดในกรณีที่ใช้ชื่อว่าม็อบคนดี ถือว่าเป็นเรื่องที่พิสูจน์ไม่ได้ เพราะทุกคนล้วนแตกต่าง และความเห็นที่ไม่ตรงกันได้ การที่จะกล่าวหาใครว่าเป็นคนดีหรือไม่ดี จึงเป็นความคิดที่เกิดจากอคติเท่านั้น มีผลแต่จะทำให้ความคิดทางการเมืองแตกแยกมากยิ่งขึ้น ณัฐวุฒิ กล่ำเจริญ NBT News Focus